สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมทําการถอนไปนะครับจานวน3,600บาทนะได้ดําเนินการสําเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าในส่วนของธนาคารได้นะใครที่สนใจนะครับในการหารายได้เสริมทําเงินฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับวันนี้นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับผมสามารถถอนเงินไปที่ธนาคารได้ด้วยนะใครที่กําลังมองหาช่องทางการทําเงินออนไลน์นะครับในช่วงปิดเทอมหรือว่าอยากมีไรายได้เสริมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทําในคลิปนี้กันเลยนะครับการทําเงินนะครับรทำได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการรับเงินนะครับแล้วก็โอนไปที่ธนาคารเนี่ยก็เป็นกระเป๋าของ S h o e p ปี้เพนะใครยังไม่มี Sho e p ปี้เพเนี่ยก็ไปหาสมัครกันไว้ก่อนได้เลยเพราะว่าเราจะต้องใช้ตัว s h o e p ปี้เพ ในการรับเงินนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทําเงินในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทําเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับในมือถือของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นนะครับให้เราดูที่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้นะให้เราค้นหาตามชื่อและก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน สำหรับตัวแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะครับก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีแอปเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทําการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมดุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดนะครับไปให้ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันเนาะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครว่าต้องสมัครแบบไหนยอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยหลังจากที่เราสมัคร รเราก็สามารถเข้ามาทำรายได้ในส่วนของแอปนี้ได้เลยนะในส่วนของตัวเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาอังกฤษใช้งานไม่ยากใช้งานได้ง่ายแน่นอนเรามาเริ่มจากเมนูด้านล่างขวามือก่อนเลยนะ ให้เรามากดที่เมนู My Profile นะครับกดเข้าไปเลยสําหรับตัว My Profile เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเมนูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเนาะอันนี้ขอไม่แนะนําแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการลบบัญชีนะครับลบ a c ค o u n t ของเรานะครับอันนี้อยากกดลบเนาะให้เรามาดูในกรอบสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอันที่1น,นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนปัญหาเมื่อเราพบเจอปัญหาอยากจะติดต่อสอบถามแอดมินก็ให้เรากดเข้าไปที่เมนูนี้มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกต่างๆนะครับตามที่เราต้องการแจ้งไปแล้วก็เลือกตามหัวข้อได้เลยเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ p ปรไฟล์ Data นะครับก็จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราตามหัวข้อต่างๆอันนี้เราจําเป็นต้องกรอกนะครับเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของงานต่างๆที่เขาจะส่งเข้ามาให้เราทำเนาะเขาจะประเมินงานจาก หัวข้อโปรไฟล์ของเราที่เรากรอกข้อมูลไว้นะครับเขาก็จะติดตามจากข้อมูลตรงนี้นะครับให้เราส่งข้อมูลโปรไฟล์ของเราไปด้วยนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Enter referral code นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการกรอกรหัสของเพื่อนนะมีโค้ดหรือว่ามีรหัสของเพื่อนที่เขาแนะนําเรามาเนี่ยเราสามารถนํามากรอกตรงนี้ได้ในการรับในส่วงของคะแนนเพิ่มเติมในการกรอกตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองเราจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก,กก็สามารถทําการถอนเงินได้ถ้าเราไม่อยากจะสนับสนุน เพื่อนคนอื่นนะครับหรือว่าไม่อยากช่วยคนอื่นนะครับผมก็ไม่ต้องกาะก็ได้เนาะอันนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินและก็ไม่มีผลในเรื่องของการใช้งานของเราเราสามารถทํารายได้ได้ปกติเหมือนเดิมเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโลเคชันนะครับในการอันนี้เป็นการแจ้งเตือนก่อนเนาะอันนี้แจ้งเตือนก่อนนะครับการแจ้งเตือนนะครับก็แนะนําให้เราเปิดตามนี้เลยนะครับเมื่อมีงานเข้ามาเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะโลเคชันนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็จะมีการออกจากระบบพอเราออกจากระบบไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถล็อกอินเข้าสู่บัญชีเดิมได้แต่ถ้าเรากด delete นะครับหรือว่าลบ account ไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปเลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่1เมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอิร์นนะครับตัวเอิร์นเนี่ เป็นการทำงานของเราเนาะจะมีค่าตอบแทนต่องานให้เราดูตรงนี้เป็นค่าเงินบาทเลยในการทำตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อเซอร์เวเย์นะตัวเซอร์เวย์เนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามอนไลนะครับก็จะมีค่าตอบแทนขึ้นมาให้เราตามนี้เลยบางวันก็หลัก40 50, 6 0บถึง100บาทก็มีนะครับบางครั้งเนี่ยก็ฟุกฟุ0กห้ก 1, าร้อยหพันก็ยังมีนะครับผมก็อยู่ที่การกรอกข้อมูลโปรไฟล์ของเราด้วยนะถ้าเราเกรอกไว้ดีเนี่ยเขาก็จะส่ง งานเข้ามาตามโปรไฟล์ของเราเนาะห้า 45บาทจุดส,สตางค์0 8 0สตางค์1.34งบาทนะครับผม5บาท20บาท5บาทเนาะอันนี้เราก็สามารถทาแล้วก็เก็บสะสมตรงนี้ได้เลยเมนูที่2เนี่ยด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเกมนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเนี่ยเราจะต้องตอบในส่วนของแบบสอบถามตรงนี้ให้สม่ําเสมอก่อนนะครับก็คือทําทุกวันเนาะถึงเมนูเกมตรงนี้จะเปิดนะครับเมนูเมนูนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะต้องตอบในส่วนของแบบสํารวจก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ตอบเนี่ยก็แนะนาให้เรา ามาตอบตรงนี้ให้ครบตามการตอบของเราทุกวันเนาะทำทุกวันนะครับเพื่อที่จะเปิดเกมเปิดตรงนี้ให้เราเข้าไปทํารายได้เพิ่มเติมนั่นเองต่อมานะครับเมนูที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ wallet wallet เนี่ยก็จะเป็นการดูรายได้ของเราแล้วก็การถอนเงินตรงคาําว่า c a s out เนาะยอดด้านบนนะครับ44196างค์ 4, 4, 1, 9, 6, นะครับอันนี้คือค่างเงินบาทของเราเนะ เราสามารถดูประวัติย้อนหลังได้นะครับว่าเราเนี่ยมีรายได้จากช่องทางไหนเข้ามานะครับหัวข้อตรงนี้จะบ่งบอกรายได้ของเราเนาะเราสามารถไปตรวจเช็คได้นะครับหรือว่าจะกดด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้นะต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับโดยการกดไปที่คําว่า cash out นะ ในส่วนของการถอนนะครับก็จะมีรายการถอนตามด้านล่างตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับสกิลโดเนตช้อปปี้เพย์แก๊ปไทยแลนด์นะครับสตาร์บัคสนะครับ Laser, ลาเซอร, Lotus, ร์แล้วก็ลาซาด้านะครับโลตัสนะครับแล้วก็เซ็นทรัเนาะในการรับเป็นเงินเข้าในส่วนของธนาคารเนี่ยผมจะแนะนําแค่ช่องทางเดียวที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือตัวช h o p ปี้เพย์สำหรับตัวช้อ p ปี Pay เนี่ยผมมองว่าการใช้งานเนี่ยมันง่ายที่สุดนะครับผมเหมือนกับบัญชี t ูมานี่วอลเล็ตเลย ตัวช้อปปี้เพเนี่ยเราสามารถนําไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบินค่าน้ําค่าไฟค่าตัวหนังหรือเอาไปซื้อของในช้อปปีก็ได้ถ้าใครต้องการอยากจะใช้เงินเป็นเงินสดก็โอนไปที่บัญชีธนาคารก็สามารถทําได้เนาะในส่วนของตัวสกิล สกิลตัวนี้ก็โอนเข้าธนาคารไทยได้แต่ว่าเงื่อนไขการสมัครการใช้งานเนี่ยมันยากกว่าตัว Shopee Pay Shopee Pay เนี่ยสมัครง่ายใช้ง่ายกว่าและก็ค่าธรรมเนียมน้อยกว่านะครับก็แนะนําเป็นตัว Shopee Pay เนาะสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยขั้นต่ําในการถอนเนี่ยจะอยู่ที่200นะครับ300 500 1,000ตามลำดับไปนะครับถ้าเรามียอดเงินมากกว่า 1000เราอยากแะแลกครั้งเดียวเลย1วันคุณก็สามารถแลกได้เลยนะครับสมมุติว่าเรามี1000บาทเราจะเลือกรายการ200บาท5ครั้งเลยก็ได้เหมือนกันใน1วันเนาะก็แลกได้เลยนะครับอันนี้เขาไม่ได้จํากัดจํานวนครั้งนะวิธีการแลกเงินสําหรับวิธีการแลกเงินอันนี้เป็นขั้นตอนการสาธิตการแลกให้ดูนะครับว่าวิธีการแลกเนี่ยเราจะแลกอย่างไรแล้วก็เงินที่เราแลกไปเนี่ยมันจะได้รับแบบไหนเนาะก็เลือกเป็นรายการ shopee pay นะครับแล้วเราก็กดเลือกยอดเงินที่เราต้องการแลกนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากกดเลือ คำว่า redeem card ด้านล่างตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าคุณชัวร์หรือเปล่านะครับที่เราจะทําการถอนเงินนะครับถ้าเราคิดว่าเราโอเคแล้วเราชัวร์แล้วเนี่ยว่าเราจะถอนรายการนี้แล้วก็กดโอเคเลยพอเรากดโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรารับเงินทันทีเนาะโดยการกดคําว่าเรียกร้องตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทําการกดดูในส่วนของบัตรของขวัญของคุณตรงนี้เนาะมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นบัตรรางวัลเนาะตรงนี้เห็นไหมบัตรรางวัล500บาทนะครับก็ให้เรากดเติมเงินด้านล่างตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกรอกในส่วนของเบอร์ของช h อ p ปี้เพลงไปทั้ง2ช่องเลยนะครับเราจะต้องกรอกเบอร์ช h อ p ปี้เพลเท่านะะั้นนอกาะที่เราสมัครไว้นะจากนั้นเราก็กดเติมเงินนะครับ,รบมันก็จะขึ้นนะครับแลกรับสําเร็จนะด้านบนตรงนี้ปุ่มเติมเงินมันก็็จจจะะหาายไปกกนนนั้เงิ ไปที่ตัว s h o p ปี้เพของเราพอเงินเข้าแล้วเนี่ยเราจะทําการใช้ต่อเลยก็ได้โดยการโอนไปที่ธนาคารเลยก็ได้แต่ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อบัญชีธนาคารไว้ก่อนเนาะวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยใน YouTube มีสอนนะครับลองไปเสิร์ชหาดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของการใช้งานในการทํารายได้นะครับถ้าใครอยากมีรายได้ออนไลน์ line, อยากมีรายได้เสริมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ